ย้อนกลับไปยุค 90 ใครทันตู้โทรศัพท์สาธารณะแบบนี้บ้างคะ สมัยนั้นโทรศัพท์มือถือยังมีน้อยมาก บ้านหนึ่งหลังจะมีเบอร์บ้านก็นับว่าหรูหราแล้ว แต่สิ่งที่คนในหมู่บ้านใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญ ตู้เล็กๆ ที่ตั้งไว้ตามหน้าวัด หน้าร้านชำ ตามหัวมุมตลาด ซึ่งมีคนต่อคิวรอใช้เกือบตลอด แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ผู้ใหญ่ที่ใช้จริงจังกันเท่านั้นนะคะ เพราะมักจะมีเด็กแสบ แอบเอาเหรียญไปหยอด แล้วโทรไปป่วนหน่วยงานต่างๆ เช่นโทรไปการไฟฟ้า ไปแจ้งว่าไฟไหม้ บ้างก็โทรไปแจ้งตำรวจ บอกว่ามีโจรขึ้นบ้าน สุดท้ายโดนเจ้าหน้าที่ด่าเสียงดันลั่นปลายสาย จนเพื่อนๆขำกันกลิ้ง ถึงจะสร้างความปั่นป่วน และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนัก แต่นั่นก็กลายเป็นสีสันของหมู่บ้านในยุคนั้นเลย ตู้โทรศัพท์ซึ่งไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือจุดนัดพบ จุดเมาท์มอย และบางครั้งก็เป็นสนามเด็กเล่นของพวกเด็กซนๆ ทุกวันนี้เดินผ่านตู้โทรศัพท์เก่าๆที่ยังตั้งอยู่ รู้สึกเหมือนว่ามันกำลังเล่าเรื่องวันวานให้เราฟัง ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางความสัมพันธ์ของคนทั้งหมู่บ้าน